โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online 4 กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคมาต่อครับผมเราก็ เจอกับฝรั่งเศสนะครับผมรอบ8ทีมสุดท้าย ตอนแรกคือผมว่าจะแบบ จะเล่นเล่นไว้แบบแมตช์ แบบนัดละตาไงนัดวันละตานะครับผม แต่มันออกไม่ได้ไงมันต้องเล่นทีเดียวให้จบไปเลยนะครับผม คือแล้วผมก็แบบ ไม่อยากเอาใหม่ด้วยไงอุตส่าห์เล่นมานะครับเดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่อง ก็มาทีเดียวไปเลยให้จบไปถึงรอบชิงเลยนะครับผม คือจะตกรอบไหนก็แค่นั้นแหละ แต่ตอนนี้ทีมเราแบบบวก1มาละ EP ที่1ก็ตบแบบเกาหลีไป5-0นะครับผม โอเค แล้วผมต้องอัดประมาณเท่าไหร่เนี่ย 4-5 รอบอ่ะ โอเคมา เจ็บคอแน่เลยกู โอเคครับผมไปเจอกับ เยอรมันกันเลยดีกว่า มา เยอรมันนะครับผมชุดนี้ก็ น่ากลัวอยู่นะทำไปเล่นไป แต่ก็ไม่เคยกลัวกดไปครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลา มานี่นะครับเยอรมันทุยไอสัตว์ลิ้นพัน เยอรมันของเขานะครับผม แวนเนอร์ด้วย มาไม่ต้องพูดเยอะ ใส่กันรัวๆ มาครับผมฝรั่งเศส เวสเยอรมันนะครับ รอบ8ทีมสุดท้าย นี่นะครับ เยอรมันก็มีนาบงนาบรีอะไรตามนั้นแหละ เดี๋ยวมาดูตัวจริงฝรั่งเศสก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ตามนี้ตามเดิมเลยนะครับผม ทีมที่เล่นไปแบบเมื่อวาน โอเค ไม่ใช่เมื่อวานแหละไอ EP1 อ่ะ แต่ก็เมื่อวานนั่นแหละ โอเคมาครับผมอ๋อไม่มีตัวจริงแบบเยอรมันให้ดูอ่ะ จับมือกันไปนะครับ โอเค นี่ไงตัวจริงของเยอรมัน ต้องอัด4คลิปเลยนะวันนี้ มีแวนเนอร์ครับผมมุลเลอร์กลาง3คนมุลเลอร์ซานี่อ๋อสัตว์ดูไม่ทัน โอเค มาเตรียมตัวกันไปนะครับผม งั้นก็ข้ามไปเลย มากรีดมันครับผม มาครับผมเดี๋ยวผมจะพูดให้น้อยๆนะ ไปเขี่ยเริ่มต้นมาก่อนครับผมฝรั่งเศสก็เขี่ยจากซ้ายไปขวานะครับผม มาปอกบาพับเป้ เจอฝรั่งเจอกับเยอรมันเนี่ยคือแบบ
กรีซมัน
ต้องใช้ชุดเต็มเลยนะครับผมประมาณไม่ได้
พ็อกบา
ไปเตโอครับผม ส่งคืนมาปัปเป้ส่งมากองเต้
เขาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ
กรีดมัน โอ้โหกำลังจะหักมาปั่นเลย นี่นะครับผมบอกแล้ว คือประมาณมันไม่ได้จริงๆเยอรมันเนี่ยโอ้ดูดิ มุลเลอร์ครับผม ร้ายกาจนักนะ
ครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
ไป กองเต้ กองเต้ กองเต้ส่งมาที่โคมอง โคมองติดสปีด โคมองรอปอกบาครับผมปอกบารอ
นี้ก็ทำได้เยี่ยมครับ
กองเต้หวดกรีดมันจิ้ม
อองตัวกริสมันทำได้ครับ
9 นาทีเท่านั้นครับผม โอเค9นาทีมีรู้เรื่องครับผมเจอกับฝรั่งเศสชุดนี้เข้าไป
นี่เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณอดิศรครับ
เยอรมันก็เยอรมัน
แม่ผู้รักษาประตูก็คงจะโวยครับกองหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าเยอรมันจะโดนเท่าไหร่ นี่ภาพช้านะครับผม
สกัดไม่ทันครับจังหวะนี้เสียประตู
กองเต้หวดลูกเลียดๆไปนะครับ แต่แบบ นอยเออร์เซฟได้นะครับ แล้วก็ปัดบอลมาเข้าทางของกรีซมัน ก็ไม่มีทางเหลือรอดนะครับผม โอเค 1-0 จากออตงกรีซมันนะครับผมในนาทีที่ 9 เท่านั้น โอเค ต่อครับผม มา
โทมัสมุลเลอร์
โทมัส มูลเลอร์ รูดิเกอร์ มา ซาเน่ครับผม ซาเน่ โอเค มีการล็อกหลบด้วยดูดิ ธรรมดาที่ไหนกอเลส ผมบอกเลยเยอรมันชุดนี้ก็โหดเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ใครเนี่ย ราอุมไหนไม่รู้ ไป คิมเพมเบ้ครับผม ส่งมาปอกบา กำลังจะบุกอีกหนึ่งครั้งครับผม ปัปเป้บังบอล แล้วก็ส่งบอลให้เบนเซม่า โอ้โห
พยายามในช่วง
เบนเซม่า ติดนะครับผม โอเค กิดมันจิ้มแย่งบอลมาได้นะครับผม
ครับไม่สูงพอ
กิดมันฟอร์มดีจัดยิงแบบ2แมตช์ติดต่อกันเลย
บ็อกบา
ปอกบาเห็นเตโอไงครับ ก็ปอกบามันเห็นเตโอปัปเป้ก็หวด
แล้วก็ยิงเลยครับ
แต่ยังไม่เด็ดขาดพอ มา ใครเลี้ยงเนี่ย ส่งกลับไปคืนหลังให้นอยเออร์ครับผม นอยเออร์หวดมาตรงนี้ไม่มีนักเตะเยอรมันอยู่เลย
จังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
แล้วก็ส่งมาคืนปอกบาครับผม กองเต้ กองเต้ กองเต้มองเห็นกรีดมัน กรีดมันครับผม ส่งคืนมาโคมอง ไป ปอกบาน่าจะยิงไกลโหดอยู่
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
แต่ปาเป้ขอบอลละ โอ้โห เจอใครเนี่ย ฮอฟแมน ฮอฟแมน เบียดลอยนะครับผมเบียดปาเป้
โจนาสฮอฟมัน
ฮอฟแมน มา ส่งคืนมาน้อยเอ้ยหนึ่งครั้ง
วกกลับไปที่มานูเอล นอยเออร์
ผม ไม่ง่ายครับผม เยอรมัน ผมเชื่อแล้วว่าไม่ง่าย แต่โปรตุเกสตกรอบเฉย โอ้โห โปรตุเกสชุดนั้นน่ากลัวเหมือนกันนะ
พยายามที่จะยกบอลให้ลอยข้ามไปนะครับ
โอ้ มีทั้งโดมีทั้งแบบใครอะ
ไม่สูงพอครับ
ดิอง ดิยา เบนาโด บูโน่ คิดเอาละกัน มา กอริก้าครับผมเลี้ยงจี้มา จะตัด เอ้ย มีการล็อกหลบนิด โอ้โห ดูดิ เฟกช็อตด้วย
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
โอ้โห บอทนะเนี่ย
ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับ
เล่นเก่งกว่าคนบางคนนะ
แฟนดูครับ
หลายคนนะผมว่า
ไปครับ
โอ้โห
ลูกนี้ต้องชมเลยครับ
อุ้ยโอ้โหกำลังจะโดน โอ้โห โยริสก็ปัดออกไปครับผมมา
ไปได้นะครับเซฟไปได้
ภาพช้าอีกหนึ่งครั้งครับผม
แล้วก็เป็นลูกเตะมุมครับโดยคิมิชจะเป็นคน
โหหวดมาแบบนี้ แต่โยริสมองเห็นบอลนะครับ เลยแบบ super save ไปทีนึง มา ดีใจไปดีครับ โยริสกัปตันทีมว่ะ โอเค มาครับผม ต่อ เสียเตะมุมนะครับผม เยอรมันจะเตะมุมลูกนี้
มาเลยครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โย
หวดขึ้นมา โยริสก็จับบอลไป
ลูกนี้ดูยากจริงๆครับแต่เขาพยายามยกขึ้นมาแล้วครับ
แต่ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับผม โอเค คุณเด้ครับผมส่งบอลไปให้ที่โคมอง
ก็ยิ้มก่อนเลยครับตอนแรกพวกเขาอาจจะคิดว่าคงจะไม่ถูกยกขึ้นมาเลยครับ
โคมองส่งคืนมากองเต้ กองเต้ส่งมาป๊อก
กรีซมัน
ป๊อกเอาไงดี ป๊อกส่งมามันส่งมาเป้ครับผมเป้ไป
คาริมเบนเซม่า
บัปเป้โอ้โหไม่ยอมวิ่งวะ แล้วขอบอลแต่ไม่ยอมวิ่งนะครับผม
จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ
โอ้โห แต่เยอรมันนี่แข็งจัด
จินาบรี
อย่างหินเลยไปเตโอ แย่งบอลมาได้ครับผมส่งคืนมาป๊อกบา ป๊อกบากองเต้ส่งคืนไปป๊อกบาหนึ่งครั้ง กรีซมัน เบนเซม่า
คาริมเบนเซม่า
fake shot ใช้ไม่ได้ผลเลยว่ะ
ป็อกบา
ป๊อกบาหวดยิงไกลไปทีนึงโอ้โห
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับประตูครับ
คมคมครับผม คมคมจมประตูเลยอ่ะลูกนี้ ลูกยิงไกลไว้ใจเขาจริงๆครับผมปอบ็อกบา โอ้โห ไม่ประมาทครับผมประมาทไม่ได้ผมบอกแล้ว
โอ้โหสนามนี้เสียงดังสูงขนาดนี้
ประมาทกับป๊อกบานี่นะครับผม
สามประตูต่อศูนย์จริงๆครับบอลเปลี่ยนมือต่อไป
ม้วนมานิดนึงแล้วก็หวดยิงไกลหักข้อเข้าไปนะครับ น้อยเออก็น้อยเออครับผมโดนลูกนี้ไป
เริ่มกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับ
รับประทานเลยนะครับผม
จนตาข่ายครับ
นี่นะครับผมโอ้โหทิศทางและแบบน้ำหนักอะไรมัน พอดีทุกอย่างเลยนะผม น้อยเออก็ได้แต่เออครับผมบอกเลยลูกเนี้ย เซิงเตยโศกไปหนึ่งที มา stat 124เลยนะป๊อกบา ต่อครับผม2-0ละ เกือบจบครึ่งแรกนะครับผม นาทีที่41ป๊อกบาก็ยิง ให้ฝรั่งเศสขึ้นนำไป 2-0มา
จินาบรี
จีนาบรี เยอรมันชุดนี้ยังไม่อยากจะต้านทานนะครับ คือฝรั่งเศส มันเกินมนุษย์ไปแล้วโอ้โห เกือบโดนยิงไกลครับผม
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ
แต่ก็ไม่ได้ใกล้เคียงแต่อย่างใด แต่โดนกดดันอยู่ด้วยนะเมื่อกี้ถ้านักเตะ
พ็อกบา
ถ้าไม่โดนกดดันผมว่าจะแบบมีลุ้นอะ ป๊อกบามาอีกแล้ว ป๊อกบาส่งมากรีซมันครับผมกรีซมันส่งมา
เบนเซม่า
เบนเซม่าส่งไปด้านโคมองก่อนละกัน โคมองเห็นบัปเป้โล่งๆโอ้โห
อีกครั้งครับที่สื่อความสูง
ลูกนี้ไม่น่าใจร้อนครับผม
ได้สวยงามเลยครับ
บัปเป้โล่งๆในกรอบเขตโทษนะครับผมมา บัปเป้เปิดเตะมุมครับผมลูกนี้ให้เบนเซม่าโขก แต่ก็ยังไม่ได้ ล้ำหรือเปล่าลูกนี้ไม่น่าจะล้ำ ปัปเป้ส่งมาเบนเซม่าเบนเซม่าหักมาโอ้ยอย่ามาเบียดกันเอง โอเคส่งคืนมาวารานครับผมวารานส่งคืนมาป๊อกบาโอ้โหกำลังจะ fake shot กลับไปยิงเลย มาจบครึ่งแรกไปที่สกอร์ 2-0นะครับผม
และก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ
ขนาดเยอรมันนะครับผมโอ้โหยังไม่ไว้หน้า นี่เจ็บคอแล้วไง โอเค ไปรอดูครึ่งหลังกันเลยครับผม เดินเข้าอุโมงค์ไปพักครึ่งแรกกันก่อนนะครับผม จัดไปไม่มีคนดูเลยเหรอ โหสนามโคตรใหญ่นะแต่คนดูไม่มี โอเค <laughs> ผมปิดประตูเพื่อไม่ใช่เลยปิดประตูแค่อะไร ปิดคนดูไว้นะครับผม มา สถิตินะครับผมของครึ่งแรกเมื่อกี้เราก็
เป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
ฝรั่งเศสนะครับทำได้ดีกว่าเยอรมันอย่างชัดเจนมาเริ่มครึ่งหลังครับผม ฝั่งเยอรมันก็เป็นฝั่งบุกจากซ้ายไปขวานะครับผม
มุลเลอร์
ส่วนเราก็เป็นฝั่งบุกจากขวาไปซ้าย
กอเลสกา
ของเตะ
กริสมัน
กริสมัน ปอกบาครับผมหาเพื่อนอยู่แต่ลูกนี้เหมือนกริสมันจะวิ่งกริสมันยังไปไม่ได้ครับผมส่งมาเบนเซม่า
คาริมเบนเซม่า
เบนเซม่าหวดยิงไกลไปทีลูกนี้
ก็เป็นโอกาสลงช่องลงนั่นเลยครับ
ขี้ไหลครับผม
ประตูครับ
เริ่มเกมมาได้ประมาณ4นาทีนะครับผมเบนเซม่าก็หวดประตูที่3นะครับผมขึ้นนำไปแล้ว โอ้โห ลูกนี้อย่างคมครับผมคาริมเบนเซม่า นี่ขนาดนายประตูแบบ
อีกครั้งนะครับสำหรับประตูนี้ครับ
จอมเก่าอย่างมานูเอลนอยเออร์นะครับผมยังแบบ เซฟไม่ได้นะครับลูกนี้คือแบบ ยิงกันดีเกิน บอกได้คำเดียวว่ายิงกันดีเกิน โอเคมาครับผมคาริมเบนเซม่า ยิงแบบขึ้นนำทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะครับผม
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิต
เยอรมันก็ โอกาสที่จะ
ทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
ผ่านเข้ารอบต่อไปเริ่มลดน้อยถอย ลงไปละ โอเคส่วนฝรั่งเศสนี่โอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปนี่ เยอะขึ้นแล้วนะครับผม 70% อยู่ตอนนี้
โจชัวคิมมิช
โอเคปอกบาตัดบอลได้อีกหนึ่งครั้งครับผมส่งมากองเต้
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
และกรีซมันเห็นปัปเป้แบบนี้
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
เห็นปัปเป้อ๋อโอ้โหล้ำหน้าวะ
จังหวะนี้เขายิงเหลื่อมจากกองหลัง
โอ้ เสียดายว่ะ
ซ้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับ
โอเคนะครับผม ฝั่งของเยอรมันมีการเปลี่ยนตัวกอเลก้าออกนะครับ
กุนโดกัน
แล้วก็เอากุนโดกันลงมาแทนเลย ที่จริงกุนโดกันนะควรแบบเป็นตัวจริงผมว่า
ทิโมแวร์เนอร์
ทีนี้มันก็แค่เกมนะ ไป กองเต้ครับผม กองเต้ส่งมาปอกบา
พ็อกบา
ปอกบาส่งคืนกองเต้
กริสมัน
แล้วก็กองเต้เห็นกรีซมันโอ้โห โดนจิ้มไปนะครับลูกนี้ข้ามบอลข้ามไปข้ามมา มา
กุนโดกัน
โอเคไปวารานตัดบอลได้ครับผมลูกนี้แต่มันเช็คล้ำหน้ากันเก่งจัดส่งคืนก่อนส่งคืนก็ไม่ได้ โอเคเยอรมันชุดนี้อย่าไปประมาทนะครับผม
กินาบรี
ขอยังจิ้มกันอยู่ครับ
แต่เรา ก็ไม่ประมาทนั่นแหละแต่เราก็ต้องตบมันให้ยับเหมือนกัน
โจนาสฮอฟมัน
ก็พยายาม
ระดับ World Class มันแบบธรรมดาว่ะสำหรับผม
บอลออกไป ทาง ด้านข้างของสนามตลอดนะครับ
อ่อนเลยด้วยซ้ำมา
จะเจาะเข้ามาจากริมเส้นนี่แหละครับโอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดเลยครับ
ตอนนี้บอลอยู่ที่นาบรีครับผมโดนเตโอจิ้มไป
การเบรกเลยนะครับจังหวะนี้นะครับ
ไม่มีฟาวล์ครับผมจิ้มโดนบอล มา
ข้ามครับก็
เตโอส่งมากองเต้ครับผม กองเต้มองเห็นกรีดมันโล่งๆแล้วก็กรีดมันแทงมาเบนเซม่า
กริสมัน
เบนเซม่าติด speed เบนเซม่าหวดยิงไกลโอ้โหนอยเออร์ยังเซฟไว้ได้
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
มา 3ประตูแล้วเนี่ย นาบรีครับผม กรีดมันวิ่งไล่อยู่โอเค ฝั่งเยอรมันก็ไม่มีโอกาส
มุลเลอร์
ได้ขึ้นมาหน้าประตูเราเลยนะครับผมดูดิ
โจชัวคิมมิช
กองหลังคือแบบแน่นเกิน ทั้งวาลงวาราน เยอะจอมกงจอมเก่านะครับผมมา มุลเลอร์ครับผมส่งมาลีรอยซานี่ซานี่โดนตัดหรือเปล่ายัง มากุนโด
กุนโดกัน
ครับผมมา ซานี่อีกหนึ่งครั้ง เยอรมันมาบุกแล้วนะครับผมแต่ก็โดนจิ้มไปอีกหนึ่งคิมเพมเบ้กุนเด้ก็ยังจิ้มบอลโดน โอเคป็อกบาครับผมส่งมากรีดมานลูกนี้
กริสมาน
กรีดมานแทงไปเบนเซม่าอีกแล้วไม่ใช่เอ็มบัปเป้ บัปเป้วิ่งนะครับผมกระชากแต่ก็ ความไวสู้ไม่ได้เลยวะ
นะครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
โอ้โห สู้ความไวนักเตะเยอรมันไม่ได้นะครับผม มา
โทมัสมุลเลอร์
ปอกบาวิ่งไล่สุดมุลเลอร์อยู่โอ้โห สานี่ครับผมคลองบอลอยู่กำลังหาเพื่อนส่งคืนมามุลเลอร์ กุนโดกัน
โยชัวคิมมิช
ส่งมาคิมมิ ดโดนตัดบอลไปนะครับผมแล้วก็
ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าตอกกลับจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
ฝรั่งเศสกำลังจะสวนอีกหนึ่งครั้ง
มาครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
หลุดมาแบบนี้หลุดมาแบบนี้ก็ไม่น่ารอดสิครับคาริมเบนเซม่า
คาริมเบนเซม่าทำได้ครับ
ยิงตอก เรียกว่าตอกฝาโลงมันก็จะเกินไป
เอาละครับนี่เป็นประตูของเขาในเกมนี้แล้วนะครับ
มันก็จะน้อยไปนะครับเพราะว่าแบบ 4-0แล้วนะ
สวยหรูของเขาอย่าง
เบนเซม่าหัวเท้าซ้ายไปลูกนี้ครับผม
เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆครับดูลักษณะการยิงนะครับไม่ใช่ทักษะนะครับ
นอยเออร์ก็ลงไปนอน เอออยู่เช่นเคย
มันเข้ามุมประตูเลย
โอเค มา ฟอร์มโหดอย่างต่อเนื่องครับผมใครวิ่งไล่โอ้โหลูดิเกอร์นั่นน่ะ ลูดิเกอร์ยังวิ่งไล่แบบเบนเซม่าไม่จนนะครับผม เบนเซม่านี่เกินมนุษย์เกินไปแล้วนะครับ
ตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับ
มา เบนเซม่าซัดไป2 ประตูนะครับ
และก็ไม่แน่ครับ นี่อาจจะเป็นประตูที่ขาดเกมเลยก็ว่าได้
นี่อย่าลืมนะครับว่านี่เยอรมัน นี่เละพอๆเกาหลีนะครับผม โอ้โหฝรั่งเศสชุดนี้แสดงว่าต้อง
ทิโม แวร์เนอร์
สุดเกินมนุษย์มนา
โยชัว คิมมิช
สุดขนาดนี้เอาแชมป์ไปเลยไหมพี่ โอเค
กุนโดกัน
กุนโดโอ้ยโอ้โห
โอ้โหลูกนี้มันข้ามคานออกไปครับ
แวนเนอร์ครับผม เล่นท่ายากไง มาโยริส ส่งมากุนเด้ กองเต้ครับผมมากริสมัน
กริสมาน
จะบุกอีกหนึ่งครั้งครับผมปัปเป้ ส่งมาป็อกบาแทงมาด้านข้างให้เตโอครับผมเตโอคืน
บอลกลับไปที่ปอกบา
กริสมาน
แล้วก็กรีดมันส่งมาป๊อกอีกหนึ่งครั้ง ป๊อกเห็นเบน
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
ก็แฮตทริกไปเลยละกัน
คาริมเบนเซม่าทำได้ครับ
5-0ครับผมซัดแฮตทริกยิงเยอรมันในสัตว์นึกว่าญี่ปุ่นยิงเละจัดเลยโอเคมาดูภาพช้านะครับเดี๋ยวกินน้ำก่อน โคตรสุดนะครับผมฝรั่งเศสชุดนี้ผมบอกได้แค่นี้
นี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้
บอกได้แค่นี้ไม่ว่าบอกแค่ไหนนะครับผม โอเค เบนเซม่าโหดจัดจนซัดแฮตทริกอะคิดเอาละกัน <coughs> โอเคครับผม3ประตู ทำประตูไป
ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับแล้วก็คู่ควรกับการเป็นผู้ช
นะครับผมบอลแบบ 90 นาทีนะครับผมจะหมดเวลาอยู่แล้วเบนเซม่ายังมาซัดได้ โอเคชูเล่โอเคครับผม จบไปรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับผมฝรั่งเศสก็ถล่ม เยอรมันไป5-0นะครับผมใช้คำว่าถล่มยังน้อยไป คำว่าอะไรดี ไม่รู้คิดไม่ออกเหมือนกันก็ใช้คำว่าถล่มนี่แหละ โอเคคิมมิดก็ลงไปนั่งยองอยู่เลยนะครับผม เมื่อกี้แบบโคมองไปจับมือคิมมิดด้วยนะ บาเยิร์นเหมือนกันไง โอเคเบนเซม่าก็เอาบอลกลับบ้านไปนะครับผม ซัดแฮตทริกขนาดนี้ไม่เอาบอลกลับบ้านก็แปลกละ โอเค ครับผม5-0ยิงไม่ไว้หน้าเยอรมันแบบ แชมป์บอลโลกปี 2014 เลย โอเคอัพระดับขึ้นไปเป็นบวก2อีกหนึ่งขั้นนะครับผม มา รอบ4ทีมสุดท้ายกันต่อเลยนะครับผม แต่ก็ต้องตัดจบไว้ก่อนแล้วกันไป EP 3 แต่ผมก็อัดต่อนั่นแหละ เจ็บคอแล้วโอ้โหสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมชนะซาอุดิอาระเบียมาได้กี่ลูกนะ2-0นะครับผมโอเค ส่วนฝรั่งเศสนี่โหสวิตเห็นเรานี่คงแบบ คงตกใจอะชนะเยอรมันมา5เม็ดเลยอะ แล้วเป็น ฝั่งนี้นะครับผม เม็กซิโกก็ชนะโมร็อกโกมา3-2นะครับคือว่าเฉือนชนะมาเลยแล้วกัน ส่วนคอสตาริกานะครับก็เฉือนชนะเดนมาร์กมา1-0เหมือนกัน โอเคใครชนะนะครับผมก็ อ๋อเรามาเจอนี่เลยอ่ะใครชนะนะครับผม ถ้าผมชนะนะผมก็ต้องไปเจอ ไม่เจอกับโมร็อกโกไม่เจอกับเม็กซิโกก็เจอกับคอสตาริกานะครับผม น่าจะไม่เป็นงานยากแต่อย่างใดก็ EP นี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับผมเจอกัน EP หน้า เช่นเคยแต่ผมก็อัดต่ออะไรเจ็บคอชิบหายแล้วตอนนี้ แต่มันออกไม่ได้ไงทำไงได้ครับผม โอเคงั้นก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันเจอกัน EP เจอกันพรุ่งนี้ EP 3ครับผม จัดไป